ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะพามาดูต้นลิ้นมังกรนะครับ เขามีหลายรูปทรงนะครับเนาะแต่วันนี้ผมจะมา พามาดูสายพันธุ์หนึ่งครับ บอนเซลครับ มูนี้จะเป็นแค่ลักซิบลักร้อยนะครับมูนี้จะเป็นไม้แบบถูกแต่ว่าดูหรูนะครับ มีราคานะครับ บางคนบางเจียนะครับ นี่คือบ่ถึงลักร้อยนะครับ ต้นหนึ่งครับ หกสิบเจ็ดสิบบาทครับ นี่เขาเรียกว่า บอนเซลแค่นะครับ มูนี่เขาจะออกนอรกครับ เดี๋ยวแบบสักประมาณ ห้าหกเดือนนี่นอเขาจะเต็มกระถางเลยครับ จะดูสวยงามมากครับ มูนี่จะเป็นงาช้างชนิดหนึ่งนะครับบอนเซลนี่ครับ เขาจะมีตัวด่างครับ ตอนนี้ตัวด่างเขาจะมีราคาแพงครับ เขาจะมีด่างเหลืองด่างขาวครับ ต้นเล็กๆแกลักพันครับมูนี่นะ มันราคาแพงอยู่ครับ ผมเลยไม่ได้หามาปลูกครับ สวยนะครับ อย่างต้นนี้ครับคือนอเยอะครับ ถ้าด่างเขาจะเป็นแบบเหลืองๆเลยครับ แต่ของผมนี่บ่ใจจะนี่นะครับ มันบ่ใจด่างหรอกครับ เขาเหม็นก็พัดนะครับเนาะตัวนี้มันเป็นมินิครับ สวยแบมแบมครับ แต่เป็นตัวด่างนี่จะยิ่งสวยเห็นนะครับ ตัวนี้ จะเป็นบอนเซลครับ จะโตขึ้นมาน้อยครับ ตัวนี้ครับ แต่คนละสายพันธุ์กันนะครับ ตัวนี้มันเป็นมินิครับ มันเหม็นเยี่ยวมือนะครับเนาะ มันจะมีลายครับ มันออกนอเก่งครับ นอมันเพียบเลยนะครับ แต่ผมก็แยกไว้เยอะเหมือนกันครับ หลังบ้านครับ เดี๋ยวถ้า ว่างผมจะพาไปดูนะครับเนาะ บอนเซลหรืองาช้างแคระพวกนี้ครับ จะมีรูปร่างลักษณะนี่เหมือนเหมือนกันครับ เป็นไม้ฟอกอากาศครับ คนรุ่นใหม่เขาชอบปลูกกันครับช่วงนี้ครับ กระถางนี่ผมก็ปลูกได้บ่เมินนะครับ ห้าหกเดือนครับ มีหลายๆกระถางนี่แต่งบ้านนี่สวยงามเลยครับ อืม ไม่ล้ำสวยๆครับ ลายเขียวก็สวยเป็นแบบครับธรรมชาติครับ เลี้ยงไว้เป็นกอใหญ่ๆก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหันตัวครับ ตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับ แต่ผมนี่ด่างบ่ชัดครับมันจะมีขอบเหลืองๆนะครับ ขอบเหลืองๆ ลูกครับ ผมได้มาต้นครับกำลังขยายอยู่ครับ ราคาก็ยังสูงอยู่ครับ เป็นไม้ตัวหนึ่งครับที่น่าสะสมครับตัวนี้ครับ ปลูกไว้เยอะๆครับ เวลามีหลายกระถางแล้วจะสวยยิ่งกว่านี่ครับ มันจะมีหลายแบบนะครับเนาะ เดี๋ยววันหลังผมต้องแนะนำให้ไปดูแต่ละแบบครับ เดี๋ยวผมยิบให้อีกแบบนึงครับที่ว่าสวยงามมากครับ กำลังออกนอครับตัวนี้ครับ คุณได้หันก็ชอบครับตัวนี้ครับมันจะเป็นพุ่มนะครับคล้ายๆพานครับ หนอมันครับเยอะแยะเลยครับ หนอมันจะเป็นใบแบนก่อนนะครับแล้วมันก่อยเป็นแฉกครับ มันจะสวยงามมากเลยครับพวกนี้ครับ อันนี้ก็เห็นเขาขายกันประมาณ สี่ซ่าห้าร้อยครับแล้วแต่ทรงครับ ลิ้นมังกรมูนี่นี่ขยายพันธุ์ด้วยการที่เขาปักใบนะครับ ถอดใบมาครับแล้วก็ปักนะครับ บางใบนี่สามารถ ตัดนี่เป็นหลายก้อมได้นะครับ ใบหนึ่งก็สามารถออกนอได้หลายนอเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูครับ ตัวนี้ครับผมชำใบเอาไว้ครับ ประมาณเกือบสองเดือนครับ มันเริ่มออกกันแล้วนะครับ นอก็เยอะอยู่นะครับ นี่เวลาเขาขึ้นมาเป็นลำต้นเขาจะเป็นเกลียวนะครับ สูงขึ้นนะครับ มูนี่ง่ายคือคือฮักใบนะครับ ปักเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาออกนอครับ อย่างใบนี้ก็เจอแล้วสองนอนะครับ สามนอถึงนอนี่ครับ ใบเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นบอนเซลนี่บ่จะเป็นต้อง ปักใบนะครับ เพราะเขานอโดกของเขาอยู่แล้วครับ ต้นหนึ่งถ้าเขาปลูกบ่ต้องครับ เขาจะแทงนอเลยนะครับ นี่ผมก็แยกแล้วแยกแหมนะครับ มูนี่จะขยายพันธุ์ได้เร็วครับ ไม่เขียวครับ แต่ถ้าไม่ด่างแล้วมันจะจ้าครับ ที่ถ้าวันหลังแล้วผมจะพาดูไม่ด่างครับ มันจะออกนอจ้าครับ นอกจากเขาจะปักใบ แต่ถ้าปักใบที่มีความเสี่ยงครับ มันไม่ยอมด่างครับ มันจะออกเป็นใบเขียวครับ ส่วนมากถ้าเขาอยากได้ด่างนี่มันต้องล้อนอครับ บางทีด่างชัวร์ครับ บางทีด่างนักด่างน้อยเหมือนกันนะครับ ดูที่ว่าการออกของนอนะครับ ว่าที่ว่าแท้งที่ว่า ส่วนที่ว่ามันด่างก่อนนะครับ ถ้าแท้งที่มันเป็นสีเขียวมันจะออกนอเขียวนะครับ ถ้าแท้งที่มันออกด่างมันก็จะเป็นด่างนะครับ นะครับต้นนี้ครับ สวยงามมากครับ ก็ต้องตกใจนะครับที่นอเขาออกไม่เป็นใบแบนๆนะครับ คือมันเป็นช่วงเล็กๆของเขาครับ เขาออกเป็นใบแบนๆอยู่ครับ แล้วก็สวยแบนๆนะครับลายเขาครับ มีทั้งแบน ทั้งเป็นแท่ง วันนี้ผมพามาดูนะครับ เป็นบอนเซลมินิ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เป็นบอนเซลปกติ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ